ตอนแรกก่อนก่อนที่จะมาซื้อบ้านมือสองนะคะก็ดูดูบ้านมือหนึ่งไว้เหมือนกันแล้วพอไปดูพื้นที่แบบค่อนข้างน้อยราคาก็ค่อนข้างสูงอะค่ะเราก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเราเราลองหาบ้านมือสองดูไหมใช่มันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจค่ะแล้วก็คือเลือกบ้านมือสองเพราะว่าถ้ามันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าบ้านมันทรุดไหม แต่ปรากฏว่ามันไม่ทรุด สวัสดีค่ะชื่อเนทค่ะซื้อบ้านกับ Bangkok Asset หมู่บ้านชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะค่ะซื้อกับเซลล์คุณเอื้อง ตอนแรกก็อยู่บ้านข้าราชการนะคะแล้วรู้สึกว่าอยากให้ลูกมีพื้นที่วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะหาบ้านเดี่ยว ตอนแรกก่อนก่อนที่จะมาซื้อบ้านมือสองนะคะก็ดูดูบ้านมือหนึ่งไว้เหมือนกันแล้วพอไปดูพื้นที่แบบค่อนข้างน้อยราคาก็ค่อนข้างสูงอะค่ะเราก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเราเราลองหาบ้านมือสองดูไหมที่แบบเขารีโนเวทไว้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยทำเลดีๆแล้วได้พื้นที่กว้างๆก็เลยลองไถ่ๆ เฟซบุ๊ก ดูไปเจอ Bangkok Asset อืมจริงๆเคยดูโครงการอื่นมาแล้วแต่ว่าดูเหมือนบริษัทแบบไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนก็แนะนำ Bangkok Asset มาบ้างเราก็มาเจอพอดีว่าเฮ้ย Bangkok Asset นี่ทำไมบ้านเขาแบบทำแล้วแบบน่าอยู่เหมือนเทียบเท่ากับบ้านมือหนึ่งเลยเราก็เลย ลองติดต่อดูก็ไปเจอคุณเอื้อง อืมรู้สึกว่ามันมันเชื่อมต่อได้หลายทางอะค่ะถ้าจากโรงเรียนลูกก็ไปทางแจ้งวัฒนะก็ได้ถ้าจากบ้านญาติก็คือเชื่อมต่อกันตรง ราชพฤกษ์ก็ได้ใช่มันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจค่ะแล้วก็คือเลือกบ้านมือสองเพราะว่าถ้ามันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าบ้านมันทรุดไหม แต่ปรากฏว่ามันไม่ทรุด ก็ทุกเรื่องเลยตั้งแต่แบบตอนที่ไปดูบ้านคือเขาพูดพูดกับเราแบบเรื่องจริงอ่ะเขาไม่ค่อยปกปิดข้อมูลอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือบอกเราตามตรงข้อดีข้อเสียสะดวกสบายคุณเรื่องดูแลเรื่องสินเชื่อให้ทุกอย่างเลยแทบจะไม่ต้องเอาเอกสารไปเองหรือว่าไม่ต้องดำเนินเรื่องอะไรเองเลยค่ะคุณเอื้องดูแลให้หมดเลย ซื้อบ้าน Bangkok Asset เนี่ยก็คือรู้สึกว่าเราเหมือนได้บ้านมือหนึ่งเลยเป็นบ้านที่แบบตกแต่งรีโนเวทอย่างดีรู้สึกดีใจค่ะที่ที่ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset เพราะว่าเขาดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็น เรื่องสินเชื่อ แล้วก็การตรวจรับบ้านคือเขาดูแลให้ทุกขั้นตอนจริงค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ